ชิมได้ค่ะสวัสดีค่ะชิมได้ค่ะ ได้ชิมได้ค่ะ
ร้อยแปดสิบชื่ออานุวัฒน์อานุ
กลุ่มเจ้าพ่อเสมามานี่เราก็จะภูมิใจนะคะ ที่ว่าเออขบวนนี้เราร่วมกันจัดไปสิบบาทยี่สิบบาทก็หย่อนมาในก่อนได้นะคะ
มันก็ไม่รอเราก็วัดตัวเด็ก
เอาเลยจ้าดูกันได้จ้า ร้อยเดียวไหมคะถามได้ค่ะ เอาเลยไหมคะดูก่อนได้นะคะ
นี่โลละร้อยแปด
น้ำแข็งหน่อยไหม
ปู ตัวใหญ่ ปูเนื้ออ่อนโลละ สามร้อย
ถ้าสามคน
ปลาหมึกแห้งนะครับ
อันนี้เวลาเทมาคนละหน่อยเท่านั้นเอง ถ้าเป็นถ้วยก็ห้าถ้วยร้อย
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับพ่อบ้านยูทูบ สำหรับคลิปนี้พ่อบ้านยูทูบจะพาไปเดิน ตลาดมหาชัยนะ พ่อบ้านยูทูบมาประมาณมาถึงประมาณสิบเอ็ดโมง จะเที่ยงแล้วนะ ถึงนะตลาดมหาชัย ประมาณ เดี๋ยวเดินไปดูไอ อาหารทะเลด้วยกัน มีให้เลือกสองร้อยสามสิบ สองร้อยยี่สิบนะ กุ้ง ฝั่งนี้จะเป็นกุ้งนะฮะสองร้อยสามสิบ สองร้อย ร้อยสามสิบนะฮะ
แค่หัวไข่จ้า
ปูก็มีนะ นี่จะอยู่ตรงทางเข้าพอดีนะฮะ นี่ อาหาร เดินดูไปทีละร้านนะฮะ กั้งแปดสิบโลแปดสิบ กั้งไข่ก็มีนะร้อยยี่สิบ สดนะฮะ
เดี๋ยวแม่ให้ดู
อันนี้จะเป็น หมึกเขาเรียกหมึกอะไรไม่รู้ฮะร้อยแปดสิบหวาน ห้าร้อย ปลาทูสดโลละร้อยสามสิบหมึกกล้วยนะ อันนี้จะเป็นปู ปูเนื้ออ่อนโลละ สามร้อยห้าสิบ
ไปแล้วพี่มนลุยเดียวแล้วมั้ง เอาตัวเองไม่รอเลยอ่ะ เปโล เข้าร้านก็หน่อย เอาอะไรไหมคะดูก่อนได้นะคะ
นี่โลละร้อยแปดสิบร้อยหกสิบนะ ปูม้า
ว่าไงคะลูกใหญ่สองร้อยเล็กห้าสิบลูก ถ้วยเดียวยี่สิบบาท ห้าสิบบาทสดๆเลยจ้ายกขึ้นมาสิยกขึ้นมาจากถาดเออ
อันนี้จะเป็นปลาหมึก
ถ้าถ้าสามคนนะซื้อสองร้อยจบเลย
ปลาหมึกแห้งนะฮะ
อันนี้เวลาเทมาคนละหน่อยเท่านั้นเอง ถ้าเป็นถ้วยก็ห้าถ้วยร้อย
ปลาหมึก ปลาอินทรีนะฮะ มีให้เลือก ร้อยสี่สิบร้อยสามสิบก็มีนะ อืม ลิ้นจี่ อันนี้จะเป็นผลไม้แล้วนะ โลละร้อยสี่สิบลิ้นจี่ อันนี้ปลาสลิด อันนี้ปลาสลิดใช่ไหม ไม้ละสี่สิบทอดไหมเอาไปทอดไหม นี่ปลาสลิด ไม้ละสี่สิบ
ใช่ปลาสลิดเหรอ
อืม
ไม่ใช่ปลานั้น
ปลาอะไร
เลือกได้เลยค่ะ
ฮะ
ปลาสลิดต้องสีแบบนี้ไหมใช่สลิดต้องแบบนี้
เจอ อันนี้ปลานิล นี่ก็ปลานิล เออ
ไม่ใช่ปลาอีกไม้ละสี่สิบคือปลาหมอคางดำ มันคนละสีถ้าปลาสลิดมันต้องโลแพงๆแบบนี้
เหรอ
นี่เวลาใกล้หอเขาอ่ะ ประมาณตุลาบอกกันยาบอกก็จะพาให้เจ้าพามาซื้อส่งไปให้ยายลีใส่ปลาข้าว
เออ อันนี้จะเป็น ปลาทูมันห้าสิบบาทถุงละเอาไปทำอะไรกินปลาทูมัน
ก็เอาไปทอดเนี่ยทำมันคล้ายๆกับปลาเค็มก็หั่นหอมหั่น หั่นพริกใส่บีบมะนาวใส่นิดนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้ข้างหน้าจะมีที่จอดรถนะฮะ คันละยี่สิบบาทนะ ตรงนี้จะเป็นป่าป่าอะไร เชือกเทียม
สามเจ็ดสิบจากสามถุงสองร้อยฝั่งนู้นหกสิบบาท ฝากกันน้ำหนักนะของหนูฝากถึงเนี่ยครึ่งโลเลยจ้ะ
อันนี้จะเป็นสถานีรถไฟนะฮะ อันนี้จะเป็นปูเนื้อปูเนื้อแน่นๆเลยนะ กบทอด มันน่าจะเป็นอาหารทะเล เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในอ่ะเดี๋ยวดูก่อน แล้ว อันนั้นจะเป็นสถานีรถไฟใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นในที่จอดรถนะฮะ คันละยี่สิบบาท
อืมฝั่งนั้นต้องซื้อไปจากฝั่งนี้
เดี๋ยวเขาเดินไป ถุงละสามสิบห้าสามร้อย มะนาว ข้างนู้นจะเป็นใน ปลาหมึกแห้งนะฮะ
ได้จ้าเอาอะไรดีจ้า
อันนี้จะเป็นปลาทูมัน
สองโลร้อยเลยจ้า
เนี่ยทูบสามห้า ตรงนี้จะเป็นของแห้งนะปลาหมึกแห้ง
ก็มีนะคะสดๆใหม่ๆสองร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบจากไข่เล่กันแล้วจ้ะ รับอะไรก็ดูได้นะคะดูได้ถามได้นะคะเอาอะไรดูก่อนได้นะจ๊ะ
เอาละครับ
ปลาทูมันถุงละร้อย หมึกกระตอยสามร้อยสองร้อยก็มีนะ ไม่
ได้ค่ะอร่อยพี่ใหม่ๆจ้าขอบคุณเก้าสิบบาทค่ะเข้ามาชิมก่อนได้นะ ค่ะรวมกับปลากรอบได้พี่ชิมได้ค่ะสองถุงเก้าสิบเข้ามาชิมก่อนได้ค่ะ
ใช่ไหม
จ้าชิมได้ค่ะ
เดี๋ยวเดินหลายๆรอบไปชิม
ได้ค่ะสแกนนี่ได้เลย ถ้าสองอันเก้าสิบที่รวมปลากรอบก็ได้นะคะกันได้ห้าสิบบาท
ปลาวา
ห้าสิบบาทจ้า มุกแบงค์ร้อยเยอะป่ะ ได้ค่ะเดี๋ยว เออเอามาพันเลย มันปลูกนะคะหรือว่ามันแบ่ง พี่เข้ามาชิมได้ค่ะสองอันเก้าสิบบาทเข้าแล้วค่ะขอบคุณค่ะชิมได้พี่สองอันเก้าสิบรวมปลากรอบได้
เอาละจ้าดูกันได้จ้า
เอาปะ สนใจไหม
ร้อยแปดสองโลสามร้อยห้าสิบ
เอาไปสิ
ไปย่างให้ลูกเหรอ
พี่
เออ
สองโลสามร้อยห้าสิบนะ ร้านนี้สองโลเหลือโลสองร้อยสิบพี่ ชอบไหนบอกได้จัมโบ้สุดสามร้อย เล็กสุดร้อยหกสิบพี่ เอาโลเดียวพอนะ ฮะ อ๋อโอนโอนมีโอนพี่โอนกสิกรไทยจ้ะ น้ำแข็งหน่อยไหม
ปู ปูตัวใหญ่
กสิกรกสิกรหนึ่งแปด
เวลาที่ว่า
หนึ่งเก้าหก
องค์เจ้าพ่อเสมาเรามา
ร้อยแปดสิบชื่อพานุวัฒน์พานุสุ
กลุ่มเจ้าพ่อเสมามานี่เราก็จะภูมิใจนะคะ ที่ว่าเออขบวนนี้เราร่วมกันจัดไปสิบบาทยี่สิบบาทก็หย่อนมาในกรอบได้นะคะ
ปลากระพง ตัวละ
ไม่เอาไป
ร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบก็มีนะ นี่พระเอกสองคน
สองอย่างเท่าไหร่
เอาอันนี้ไหม สองโลห้าสิบ เอาเรื่องผู้เอาไหม เออเอา เอาตังในกระเป๋าเนี่ย กระเป๋านี้กระเป๋าข้างหลัง นี่ฮะ อันนี้สามโลร้อยเอาสามโลร้อยแล้วกัน
ร้อยเลยเหรอ เอาไหนเอาร้อยหนึ่งเหรอ
สามโลร้อย
อันนี้แมงผู้ใช่ไหม สองโลห้าสิบก็ลูกใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
<laughs> นี่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ทาง
ลูกใหญ่มากเอาไปย่างได้นะ ไม่มีเซเว่นหรอกอ้อโปก็กินไอติมไม่ได้
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับดูแล้วอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด subscribe ให้พ่อบ้าน YouTube ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะฮะ
วันที่สิบหกนี้จะมีแห่เจ้าพ่อหลักเมือง
สิบหกนี้ใช่ไหม
ใช่ที่จะถึงเนี้ยสิบหกพฤษภารอบแรก
หก ถึงสองถึงหก เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะฮะ ตรงนี้น่าจะมี โอ้ชมรมหมากรุกไทย ตรงสวนหย่อมตรงไหน
นั่งพักได้ ตอนเย็นก็จะมีอะไรเขาเรียกนะถนนคนเดินตรงเนี้ย ตอนนี้เป็นท่าเรือข้ามไป ท่าฉลอม ถ้าใครจะไป
เจอกันคลิปต่อไปนะครับ
ฝั่งนู้นเรียกว่าท่าฉลอม
ใช่
ตก น้ำ มันอ้อมนะ
เออ น้ำวนตรงเนี้ย เรือเปล่า
เรือจะออกไง จะจะข้ามไปท่าฉลอม นั่งเรือข้ามฝนตกเมื่อคืนนี่แหละมันมาเนี่ย
นี่นะ อ๋อ เรือ
เรือจะออก
นี่นะฮะ แม่น้ำท่าจีน โป
ตอนเย็นเป็นถนนคนเดิน
โป จบคลิปให้พ่อหน่อย
ปิดคลิปไปหน่อยสำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย